ตอนนี้เราอยู่ที่งาน Motor Expo นะครับ ที่บูธ Honda เรากำลังสัมผัสกับรถรุ่นนี้ครับ รุ่นใหม่ล่าสุดซึ่งเป็น prototype นะครับ ก็คือ Honda SUV E นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า 100% รูปลักษณ์เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกคุ้นเคยกับตัวของตัวดีไซน์เขา ซึ่งบอกกันง่ายๆครับ เทียบกับรุ่น HRV นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องยนต์เนี่ยมันจะไม่มีแล้ว เพราะว่าเนื่องจากเป็นรถไฟฟ้า 100% ดีไซน์ต่างๆเนี่ยอย่างที่เห็น เรียกว่าสวยงามนะครับ แล้วก็ให้ความหรูทันสมัย เป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่าทาง Honda เนี่ยกำลังจะเปิดตัวเพื่อนำมาจำหน่ายในประเทศไทย ซึ่งในเร็วๆนี้ผมเชื่อว่าน่าจะมีโอกาสได้สัมผัสกัน เนื่องจากหลากรถหลายค่ายนะครับก็ได้นำรถรุ่นแบบนี้เนี่ยเข้ามาใช้งานกันแล้วนะครับ มาจำหน่ายในเมืองไทย ส่วนจะเป็นยังไงรายละเอียด detail เดี๋ยวเรามาติดตามกันครับ
บริษัท ฮอนด้า ออโตโมบิล ประเทศไทยจำกัด เซอร์ไพรส์ส่งท้ายปี จัดแสดงยนตกรรมพิเศษ 2 รุ่นครับ ในงาน Motor Expo นำโดยคันนี้คันแรกเลยครับ Honda SUV e:Prototype รถต้นแบบพลังงานไฟฟ้าแบบ 100% เลยนะครับ
คันนี้นี่แรงม้ามหาศาลนะครับ 300 กว่าแรงม้าเครื่องยนต์ 2.0 ลิตร
ส่วนยนตกรรมรุ่นพิเศษอีกรุ่นหนึ่งก็คือ Honda Civic Type R ที่สุดแห่งยนตกรรมความสปอร์ตของ Honda ซึ่งจัดแสดงเป็นครั้งแรกนะครับในประเทศไทย นอกจากนี้ Honda ยังเสริมทัพด้วยยนตกรรมยอดนิยมหลากหลายรุ่นนะครับ ทั้งใน Line Up e:HEV ที่มาพร้อมกับขุมพลัง Full Hybrid e:HEV และก็ยังมีเทคโนโลยีความปลอดภัยอัจฉริยะ HondaSENSING ในทุกรุ่นย่อยนะครับ ซึ่งครอบคลุมทั้ง 4 segment ยอดนิยม ทั้งในกลุ่ม City Car เช่น City e:HEV และก็ยังมี City Hatchback e:HEV ขณะที่ในกลุ่มของ Compact Car นะครับได้แก่ Civic e:HEV ใหม่นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีในกลุ่มของ SUV เช่น HRV e:HEV มาในกลุ่มของ D segment นะครับก็ได้แก่ Accord e:HEV นอกจากนี้ในกลุ่มของ Line Up Turbo นะครับเรียกว่ามาอย่างครบครันเลยทีเดียวทั้ง City City Hatchback Civic แล้วก็ Accord ด้วย รถอีกรุ่นหนึ่งของ Honda ที่น่าสนใจก็คือ BRV ใหม่นะครับอเนกประสงค์ 7 ที่นั่ง ซึ่งเปิดตัวได้ไม่นาน และพิเศษสุดครับแน่นอนครับช่วงท้ายปีแบบนี้นะครับ ทาง Honda Automobile ประเทศไทยจำกัดครับ ก็จัดแคมเปญพิเศษส่งท้ายปีครับ กับ Honda ดิวได้ใจใช่ทุกโปรครับ ให้คุณเป็นเจ้าของรถยนต์ Honda ได้ง่ายขึ้นครับ โดยเฉพาะกลุ่ม City Car ยอดนิยม City Series ครับ เขาจะเริ่มต้นดอกเบี้ยที่ 0.99% ฟรีบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาทนะครับ ใครที่สนใจก็แวะเวียนไปชมไปสัมผัสไปลองขับกันได้ที่ บูธของ Honda อาคาร Challenger 2 เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 12 ครับ แล้วก็ยังรับแคมเปญข้อเสนอเดียวกันนี้ได้นะครับสำหรับในรถรุ่นอื่นๆ รวมถึงที่เรากล่าวมานะครับ ได้ที่โชว์รูม Honda ทั่วประเทศไทย เมื่อจองและรับรถยนต์ที่ร่วมรายการตั้งแต่วันนี้นะครับถึง 31 ธันวาคมนี้เท่านั้นนะครับ ใครที่สงสัยนะครับก็สามารถที่จะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับที่เบอร์โทร 02 นะครับ 341 แล้วก็ 7777 นะครับหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับได้ที่เว็บไซต์นะครับ www.honda.co.th ครับ